ว่าจะตกรอบหรือไม่ตกรอบนะครับ
รอบแบบ
รอแมตช์สุดท้ายสำหรับพรุ่งนี้นะครับ
จบแล้วนะคะ
ก็ไม่รู้
ฟุตบอลวันนี้จบแล้ว
คือบอลไม่มีผลเสมอขี้เกียจไปนั่งนับสกอร์มั้ง ขี้เกียจลุกดับลุกได้เสียไงคะแนนเท่ากันก็ไอ้นี่เลย
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้
สบายดีครับ อากาศสบายมาก
เล่นเป็นไงบ้างคะบอลวันนี้
โอ้ยเล่นสุดยอด มิ้วสุดยอด มิ้วจ่ายให้ได้ประตูเลย
นะคะ
จับฉลากตกรอบพวกคนด้วยคออ่ะ เออ ผมงงเลย อันนี้ก็อันนี้ก็จับฉลาก
เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปสัมภาษณ์พี่เท่งกันนะคะ ว่า ร้อนแรงไหมคะวันนี้
ครับผมเริ่ม
เป็นไงบ้างคะ
เยี่ยมมากครับนะฮะผิดคาด
กินข้าวนะคะ
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ว่านักบอลเราเนี่ย จะหมดแรงไปตามๆกัน <laughs> เพราะตอนลงนี่ดูคึกคักมากเลยครับ
<laughs> ยังคึกคักค่ะ
แต่ตอนนี้เริ่มเกี่ยงกันลงแล้วฮะนัดสอง <laughs> แต่หมายเลขสิบยังอยู่ในดวงใจครับ
ไปขึ้นไป
เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวเราจะไปพูด
เดี๋ยวจะถ่ายให้ จะถ่ายให้หนึ่งรูป
ไปสัมภาษณ์หมายเลขสิบกันดีกว่านะคะ พี่คะอันนี้พี่โตโน่นะคะ เป็นไงบ้างคะ
ก็ เป็นไปตามคาดครับ ในเมื่อทีมเรา
เป็นจำค่ะนะคะ
มีกองกลางที่ฟอร์มร้อนแรงที่สุด
โอ้
เป็นธรรมดาครับที่เราจะคว้าสามแต้ม
โอเคค่ะ เดี๋ยวอีกแมตช์หนึ่งยังยังต่อใช่ไหมคะ ยังไหว
อาจจะลงน้อยกว่าเดิมครับผมจะลงให้น้อยไว้สักสามนาทีครับผม
เอาอาจจะลงน้อยกว่าเดิม โอเค
ลงไปเดินเล่นสักสามนาทีครับ
พี่ลุงเป็นไงบ้างคะ เป็นไงบ้างคะจบแล้วค่ะ
โอเคครับนัดแรกก็ผ่านละ เดี๋ยว รอบต่อไปก็ จะได้เห็นนักเตะหลาย ๆ คนได้ลงเล่นแหละครับ ขอบคุณมากครับวันนี้
อ๋อ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ